ตึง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 สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้เราอยู่เกมอะไรแอนแน่ดูหน้าสองคนนี้ก็รู้แล้วว่ามันยุ่งแน่นอนนั่นก็คือ Tom and Jerry นะครับเกมนี้นะครับเราสามารถแต่งอวตารให้ดูแบบเฟี้ยวเงาะได้ด้วยนะครับแถมในแต่ละตัวละครเนี่ยก็มีความสามารถพิเศษนะครับและอาวุธที่แตกต่างกันไป เรียกว่าเกมตัวนี้นะครับมีความ น่าเล่นนะครับแสนซนซุกซ่อนแน่นอนนะครับสำหรับตัวฮีโร่นะครับที่เรามีให้เลือกนะครับหรือ Survivor กับผู้ล่านะครับเกมนี้จะมี Hunter กับผู้ล่านะครับซึ่งเราสามารถเก็บสะสมนะครับ Hunter เนี่ย ได้ตอนเข้าเล่นครบ7วันนะครับจะปลดล็อกตัวละครที่เป็นแมวสีดำนะ ซึ่งแมวสีดำเนี่ยมันก็จะมีความสามารถพิเศษของตัวของมันเองอีกนะ ในส่วนของตัวละครนะครับที่ผมซื้อมาเนี่ยผมซื้อเป็นตัวมงกุฎมานะครับจะมีความสามารถในการเพิ่มเกราะป้องกันนะครับเป็นการบล็อกนั่นเองนะบล็อกการโจมตีในส่วนของหนูนะครับก็มีพลังในการวินิจฉัยนะครับว่าตอนนี้เจ้าแมวเนี่ยมันอยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับมีความสามารถในการกระโดดนะครับได้2ทีเป็นหนูโรบินนั่นเอง และก็หนูโจรสลัดนะครับก็มีพลังอะไรสักอย่างผมไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของเจ้า หนูในอัศวินนะครับมีความสามารถพิเศษในการฟันนะครับ ฟันไอ้พวกอะไรนะที่ทอมเวลามันโยนอะไรมาอย่างเงี้ยเราบล็อกได้นะครับหรือฟัน ชีสฟันผลไม้อะไรประมาณนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับสามารถเพิ่มตัวเองให้อ้วนและหล่อไปได้นะครับ สุดยอดจริงๆป่ะเราไปเล่นกันเลยดีกว่า ส่วนแมวนะครับก็จะมีให้เลือกทั้ง2หรือ3ตัวนะครับมีแมวดำ มีแมวตัวอ้วนๆ1ตัวนั่นแหละครับประมาณนั้นโอเคลุยกันเลยดีกว่า เจอตึงตึงคนเล่นเยอะมากเลยเกมนี้บอกเลยว่ามันมันมากๆเลยครับเพราะว่าเราเนี่ยจะได้การเอาชีวิตรอดนะครับ ตึงตึงจึง จึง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  อ้าว ไม่ผมได้แมววะ ผมไม่เอาแมวไม่เอาแมว เป็นแมวก็ได้วะมาอย่าให้แมวไฟนะครับไม่งั้นโดนไฟแน่นอน แมวอย่างผมเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้นะครับ อะไรวะเราเลือกคนเราเลือกหนูนะไม่ใช่เลือกคนคุณผิดเลือกคนแต่ดันได้แมวไอ้นี่ไม่กดสักทีเดี๋ยวตูจะออกแล้วนะผมไม่ได้อยากเป็นแมวนะครับ ถ้าอยากเป็นแมวก็บอกสลับกันได้ ก็มีแมวให้เลือกตัวเดียว ส่วนตัวแมวนะครับพลังนี้เป็นเหมือนบาเรียนะครับเพิ่มพลังพิเศษ เหมือนซูเปอร์ไซย่าครับชาร์จพลังแล้ววิ่งเร็วนะในส่วนของถุงมือจับนะครับสามารถยิงจับเวลาหนูวิ่งตรงแบบตรงๆได้นะครับเราก็ยิงไปปุ๊บแล้วจับหนูมาจึ้งอย่างนี้เลย ส่วนการฟันนะครับต้องใช้การฟันอยู่2ทีนะครับจึกๆนะฟัน2ทีเพื่อให้มันล้มลงนะครับหรือมึนนั่นเอง <coughs> ตรงตะแรงแตงตรงตะแรงแตง เพลงนี้ก็ ฟังแล้วอาจจะใส่แบบรู้สึกแบบ <tsk> มันเพลินมากๆเลยอะ เอาละครับ เราก็เริ่มกันเลยดีกว่า
敌方机器鼠已入场。
<coughs> ผมจะวางกับดักตรงนี้นะครับ กับดักหนู เอ้า แม่ เราเหยียบเองก็ได้เหรอเนี่ย โอ้โห แม่เจ้า เราเหยียบเองก็ได้เว้ย นี่ครับบันไดแมวครับ ตึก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  เฮ้ย เราแอบได้ด้วย สุดยอดว่ะ เจ๋ง นี่ จุดครับ ระเบิดแล้ว ระเบิดแล้ว นี่ไง รถระเบิดแล้ว รถระเบิดแล้ว เอาละครับ ตอนนี้จะหนีไปไหนแล้วครับ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะ
老鼠已入场。
เค้ก EXP
敌方已搬起奶酪。
เราสามารถเก็บนะครับ กับดัก แล้วก็มา โอ้โหโห แม่งเหมือนการ์ตูนเลยอ่ะ <laughs> ฮาดี
敌方已搬起奶酪。敌方已搬起奶酪。
เดี๋ยวผมจะวางกับดักตรงนี้เลย นี่วางกับดักตัวเองวะเนี่ย เสียวจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
敌方已搬起奶酪。
นี่ไง ตบปบ จับ เสร็จครับ เอ้ย ตื้อ เนี่ยร้อยครับ
将老鼠绑上火箭。
นี่ไง เราได้อาวุธมาใหม่นะครับ เฮ้ย ไอ้นั่นมาดันอีก
敌方已运走一个奶酪，敌方已运走两个奶酪。
ยิง ถุงมือจับ
敌方老鼠被放飞。
เอ้ย เบ่งพลัง ตบ เอ้ย ตบอีกทีนึง ตบ จับครับ ลอยไปหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ เอา ดันไปโดนเตารีดอีก เฮ้ย ตะปบผิด เอาใหม่ เอาใหม่ เจ้าหนูจะหนีไปไหน โอ้โห เดี๋ยว เสร็จหนูครับ
敌方已运走3个奶酪。
เอ้ย มาดิ มาดิ ดูดิ จับ จับ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว control ยังไม่ค่อยถนัดนะครับ มันเป็นมุมมองแบบด้านข้างนะ เฮ้ย ได้แล้ว อู้หู เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน
你已将老鼠绑上火箭，敌方已搬起奶酪。
มา กินอาหารได้นะครับ เพิ่มพลังแบบ นี่เพิ่ม HP ไปตรงไหนดี ไปตรงไหนดี นั่นไง เราเห็นแล้วครับ เราเห็นแล้ว เราเห็นแล้ว เราจะเดินลงไป จัดการ เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย เอายังจะดันอีก ตลกไว้ไม่หนี ดันอีก เอายังจะดันอีก เรียบร้อยครับ
敌方老鼠被放飞。
มา ตอนนี้ผมยังเล่นไม่ค่อยถนัดนะครับ เอ้า เดี๋ยวแป๊บนึง เอาใหม่
你已将老鼠绑上火箭。
จับเรียบร้อยจ้า นี่ไง ตบให้มึน แล้วเดินไปผูก โอ้โห โดนเสียงอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ ผมจับได้หลายตัวแล้ว
你已将老鼠绑上火箭，敌方老鼠被放飞。
เย้ ชนะ สุดยอดจริงๆนะครับ เอาละ เราจะมาลองเล่นนะครับ เป็นหนูบ้างนะครับ เมื่อกี้เราเล่นเป็นแมวมาแล้ว เราจะมาเล่นเป็นหนูบ้าง ขอให้ได้หนูเฮ้อ โอเค เราต้องเลือกอันล่างนะครับ เมื่อกี้ผมไปเลือกด้านบน เมื่อกี้ด้านบนก็คือเราเป็น ตัวแมว เป็นผู้ล่า แล้วก็สำหรับเกมตัวนี้เนี่ย เราจะต้องทำการชวนเพื่อนนะครับ มาเล่น มันถึงจะสนุกนะ สามารถชวนเพื่อนได้ด้วย โอเค เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเป็นหนูกันบ้างครับ อันนี้เราก็สามารถเปิดโอ้ยแข็งเลยนะครับ นี่คือเป็นวิธีการหนีอีกอย่างหนึ่งนะ ที่เราสามารถทำได้นะครับ ในการเปิดตู้เย็นหนีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ <laughs> แข็ง
队友被抛却。
<laughs> แข็ง เดี๋ยวปิดตู้เย็นก่อน
队友被绑上火箭。
ไม่งั้นแข็งครับ มันเอาไว้หนี มาเดี๋ยวผมดันเอง อืด อืด ไม่เป็นไรครับ ถ้าหนูยังไม่มา ตอนนี้หนูยังไม่มา เราดันไปก่อน เอ้ย แมวไม่มา พูดผิดนะครับ ดันไปเรื่อยๆ เข้าไปใกล้สุดแล้ว โอ้โห เรียบร้อยนะครับ
强风出现，快打斗！
เปิดตู้ไว้นะครับ มันก็ได้ร้อนๆ
队友被放飞。
อุ้ย อุ้ย เอ้ย ร้อน ร้อน ร้อนไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ฟับไม่โดน ยังไงก็ร้อนครับ ปล่อยให้มันร้อน รอให้มันร้อน รอให้มันร้อน เอ้ยแข็งแข็งไงก็แข็งเอ้ยแข็ง เอาละครับหนี เอ้ยแข็งแข็ง แข็งแล้วครับตอนนี้ เอ้ยล่อแมวไปเรื่อยๆครับทำให้แข็งครับอยู่ตรงนี้แหละ นี่ไงหนีได้แล้ว
บ่ายโมงแล้วยังไม่เคยทำ
ออกแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว ช่วยหน่อย โอ้โห มาช่วยช้าเหลือเกินนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบเกมแนว Tom and Jerry นะครับเป็นผู้ล่าแล้วก็เป็นผู้ตามเอ้ยไม่ใช่ผู้ถูกกินนะครับก็ลองเล่นดูนะสนุกมากๆเลยสำหรับเกมตัวนี้เนี่ยแถมมีอวตารอะไรให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็เรียกว่าเรียกตังค์ให้เราเสียจากกระเป๋าเยอะแยะไปหมดเลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย